สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บของสำคัญมากๆนะฮะเราก็มี damage ที่สุดยอดมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องดีซินนะฮะที่อุตส่าห์แนะนำมานะครับว่าเนี่ยคือเถ้าสงครามที่เจ๋งมากๆ แล้วก็ใช้กับอาวุธชิ้นนี้นะฮะและผมก็ได้ไปค้นหาก็เจอจริงๆครับ พวกเขานิยมมากนะครับ มันเป็นหอกที่อยู่นอกสายตานะฮะและเป็นหอกที่ดูน่าเกลียดแล้วก็เถ้าสงครามที่ถูกมองข้ามนะครับ เราจะไปเก็บกันเลยนะฮะ มันจะอยู่ที่1นาฬิกานะครับ เบอร์5นะครับ เราจะไปทางนี้นะ คิดว่าเราน่าจะเจอกับ เจ้านั่นนะฮะ ทหารม้าราตรีนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายเลยนะฮะสำหรับเลเวลนี้ที่จะไปเจอกับทหารม้าราตรีใน stat ที่แบบ แว ทางนี้ทางนี้โอเค เดี๋ยวเราจะคุยกับน้องเขาแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อที่ แก้ quest ในบางจุดนะครับ โอเค ไปเอาสร้อยมาให้ข้าที ก็คือ แต่เราจะไปทางนู้นก่อนนะครับ คุยกับน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบ้านกุ้งกันนะฮะ บ้านกุ้งต้มนะครับ มีสัตว์ประหลาดด้วยนะฮะ นี่เป็นการอัดกันสดๆนะครับ อ๋อมีทางขึ้นพอดีเลยนะขึ้นได้ไหมเอ่ย ขึ้นได้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมมาให้เราแล้วนะฮะ ไม่มาเก็บนี่แบบว่าเสียดายมากๆนะฮะ โอ้น้องหมี ไม่ เราจะต้องมาหาจุดพรแถวนี้ก่อนนะครับเพื่อทำการนอนนั่นไงฮะ มีเตรียมพร้อมมาให้เราแล้วนะครับ เราจะนอนให้เป็นเวลากลางคืนนะฮะ นี่ถ้าเส้นแบบนี้จะต้องมีแน่นอนทหารม้าราตรีและด้วยเลเวลแบบนี้เขาบอกเลย ชนะยังไงไม่ทราบ กลางคืนนะฮะ เอาละฮะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามเส้นนี้นะครับแน่นอนว่าทางดีๆแบบนี้ก็ต้องมีม้า <laughs> เห็นลิบๆนั่นนะนั่นคือทหารม้าราตรี เราจะไปเรียกเขามายังจุดที่เราจะฆ่าเขาง่ายๆนะครับด้วยความที่แถวนี้มี เปี้ยวยิงนะล่อมาแถวนี้มันค่อนข้างจะตียากนะครับ แล้วก็มันทำให้เรางงนะฮะผมเองก็กว่าจะได้เทคนิคนี้มาก็ตาย3รอบนะครับ นะเราจะใช้เวทยิงนะครับเราจะไม่ใช้ เท้าย่ำน้ำแข็งนะฮะแล้วก็เล็งเป้าไปที่ตัวของคนขี่นะครับ ตัวของอัศวินนะฮะ พอเขาขึ้นมาด้านบนเราจะกลิ้งอย่างนี้นะครับถ้าขึ้นมาตรงๆเราจะกลิ้งใส่นะฮะกลิ้งหลบข้างนะครับ ถ้าเข้ามาด้านข้างนะฮะเราก็จะยิงตรงนี้นะครับ แล้วก็ระวังเวลาเขาฟาดจากบนหัวนะฮะฟาดตรงลงมานะครับแต่ถ้าเขาฟาด ด้านล่างข้างนะครับ มันจะไม่โดนนะฮะเราก็รอจังหวะที่มัน ตรงกับเวทเรานะครับ องศาของเวทเราก็จะโดนที่ตัวเขานะฮะก็ค่อยๆยิงนะครับ ในตอนนี้นะครับผมแบ่งน้ำยา เป็นน้ำยาเวทนะครับเติม FP ประมาณ6ขวดได้นะฮะเติมพลังชีวิตมีแค่ขวดเดียวนะฮะ ตัวนี้เป็น user ที่ อ่อนแอมากนะฮะเลเวลค่อนข้างน้อยครับ ไม่รู้ไปอัพอะไรก็ไม่รู้ว่ามั่วซั่วเลยครับ ไม่ได้ตีบวกอะไรเลยฮะอ่อนมาก แล้วก็คาถาก็ไม่ได้ตีบวกอะไรเลยฮะ แล้วก็ได้แค่หินสลัดจากโลเจียมาเท่านั้นนะครับถ้ายิงพวกนี้นะฮะ ก็ พยายามจับจังหวะนะฮะอยู่บนก้อนหินนี้เวลาเจ้าทหารม้าตัวนี้มันขึ้นมานะครับมันก็จะเด้ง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 ออกไปนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะมันเด้งปุ๊บมันก็จะหาย เด้งลงเด้งลงนะครับมันไม่ถนัดในการสู้ด้านบนนี้นะฮะ นี่นะครับมันจะมีจุดที่ เราสามารถนี่ฮะตรงนี้มันก็จะติดด้วยนะครับ ถ้าเราล่อมันมาตรงนี้เราจะได้หลายช็อตเลยนะฮะ โอ้แต่ก็ต้องระวังการฟาดจากบนหัวของมันนะครับ การง้างฟันจากบนหัวแล้วก็ จังหวะนี้มันจะกระโดดนะครับกระโดดชนเราให้ตกนะฮะพอเราตกปุ๊บเราอาจจะต้องตายนะครับเพราะมันจะฟาดเรา แบบไม่ยั้งเลยฮะ นี่จังหวะที่มันง้างบนหัวนะครับเราต้องหลบมาด้านหลังนะฮะแล้วก็จังหวะกระทืบนะฮะหลบมานิดหนึ่งนะครับถ้าฟาดข้างไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ ต้องขอบคุณน้องดีซินนะครับที่แนะนำมานะฮะ ให้มาเก็บเถ้าสงครามนี้นะครับเนี่ยซัดกันรัวๆเลยนะฮะ ถ้าเลเวลน้อยก็พยายามประหยัดนะครับ พยายามให้แม่นๆนะฮะให้โดนตัวคนนะครับ นี่อย่างเงี้ยฮะใกล้แล้วนะครับ นี่จังหวะนี้นายไม่รอดหรอกนายมาติดอยู่ตรงนี้อีกนิดเดียวนะฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่รอดแล้วน้องอีกนิดเดียวแบะเรียบร้อยครับ Enemy failed นะตายนะครับ เรียบร้อยฮะเถ้าสงครามหอกน้ำแข็งฮะสุดยอดเถ้าสงครามที่ใส่กับฉมวกนะครับฉมวกของ พวก ซีโอลาฟอืดๆนะฮะเป็นที่กล่าวขานกันมากเลยนะครับว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เล่นไปยันจบเกมได้เลยนะครับ